มันมานี่ก็ได้
หันแมงดาอยู่พุ่นตรงนี้เด้พี่น้องบ่พาไปมันคนละมุม
คั นบ่ขวดเบิ่งแมงเงา
อันนี้แมงเงายังคือเก่าอีกที่ใส่เบิ่งเห็นโตมันบ่เบิ่งดู
เออ เอา ยังตัวเอาไว้ถ้าขัวกิน
โอ้บ่ขยายขายแล้วมันว่าโตละหลายบาทอยู่ด้วย
บ่อยากขย
ไหนล่ะโตมันน่ะ
ใส่ล่ะอยู่ใส่ล่ะ
โอ้ก็เห็นควายมันอยู่ด้วยน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
เออ
โอ
นั่นดิ้
เนี่ยยังสองโต
อู้ในหัวพุ่นน่ะแล่นเขาหัวเบิด
โอ้มันเล่นเข้าหูหมดแล้ว
<laughs>
โอ้เอายังคือเก่าพี่น้องสัตว์แปลกเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องพุ่นมันหลายอยู่สังเกตเบิ่งหูมันแปลกๆนี่เนาะน่ะเนาะพุ่นน่ะ
เฮีย พูดอ่ะ
โอ้แม่เป้งแม่พุ่นน่ะ
<laughs>
โต
มันแล่นลงหูเร็วพุ่นแล่นลงพุ่น
เลี้ยงไว้ขวายกินเจ้าของบ่น่าพี่น้อง
ขัว <laughs> ก็มันกินเหล้าเป็นนี่ก็มันเบิดแล้วป่านนี้
โอ้เน้นกินเองก่อนด้วยสนะ
ว่า
มดแดงบ่ได้ขยายพันธุ์เลยบ่คันได้กินเองด้วยนะตัวนี้
กิน ลูกก็เลยกินก้อนหมูบาดบ่ให้กินด้วยเอ้ามาตรงเทพอยากได้แล้วกินเบิดแล้วว่าแต่
เลี้ยงไว้กับคนในครอบครัวได้กินก่อนแล้วไว้ค่อยหาผลประโยชน์ไหมเนาะ
เออก็เรียกไว้กิน ก็ เป็นซื้อมันก็โลละ500 600แม่นเนาะ
มดแดงก็ยังคือเอา อันนี้ก็สิเป็นกันแท้พืชผักเราได้พี่น้องนี่
คันแท้เฮ็ดปีนี้หลายบาทเลยเอามาลงไหม
ใช้แบบ
เนี่ยปลูกบัก
ไล่สดไปเลยพี่น้องโอ้ฟักทองเหมือนอือโอ้วางโคโลเคเลอยู่นี่เนี่ย
จังซี่เราเลยปลูกบัก อือบักแตง้
โอ น่ะไม่ว่างได้เลย
เออนี่หมู่นี่
ตายติดตามตกปะเนาะผมดอกไข่เจียวกับมันปล่อยไว้เบิด
เห็นว่า นี่
คุณรู้พี่น้องทางยางเราเห็นหน่วยมาอือบ่พี่น้องบ่ ก็เห็นที่เหยียบฮอดเกียบมาอือเราเด้อพุ่นเนาะ
จังซี่เป็นตะนึงเป็นตะป่นเป็นตะซุปแซ่บ
โอ้พุ่นน้อยใหญ่ๆยางน้ำป่นเรานี่ล่ะพี่น้องพุ่นเป็นไร่นาเป็นภูเขาภูเวียงอย่างนี้น่ะพี่น้อง สร้างบ่มาทางนี้บ่น่าสร้างอ่ะ
ว้ายบ่มาดอกวะ
ปลอดภัยอยู่ได้เนาะบ่
เออบ่มีดอก
ไอ้ข่าวว่ามีสร้างภูเวียงได้พี่น้องมันบ่กล้าขึ้นภูอีก
มีแต่เพิ่นซ่าล่ะ
พุ่นน่ะมึงมาอีก
บักอือแตงไทย
แตงไทยก็มีอีก
เออ
โอ้หมาตัวนี้เนี่ย
โว้ยบักนี่แม่
น้อยอารักขาเราแม่พี่น้องผมเบิ่งดู โอ้ยคันแท้น้ำไว้ว่างเลยตัวนี้แม่
บัว
โอ้ยยางไปเหยียบเทียมตายหมดแล้วพี่น้อง
มานี่ เนี่ยต้นผักหวานน้อยข่อยฮอก็หักออก มันกำลังสิงอก
ผสมผสานปลูกสารพัดสารเพ
เมียมไว้ ผักหวานน้อย
โอ้มึงดูหุ่นเหนียว
ป่าดินมันบ่ได้มาเบิ่งมันตายบ่หนีไปไสเบิดบุ
น้ำมันแห้งดี
น้ำแห้งเทียงดินมันออกมาจากสาปลาดุกแม่โอ้ออกมาคักมันนี่
ไปให้น้าแล้วเอาแล่นไปพุ่นนั้นพ่อผู้ใด
เอา มันพ่อหมาพ่อหยังมุ่น
แล่นไปแล้วมันท้ากันมีบุญแล้ว
โอ้ยกับหมานี่เนาะ
โอ้ดำน้าเบิ้ลแล้วอยู่หน้าข้ามเข้าจริงอ่ะ
บ่เอาไว้แต่ <laughs> ดำบุญเขาสากขึ้นได้บุอันนี้ <laughs> น้ำแห้งแล้วปล่อยแม่นอยู่ซี่ล่ะ
น้ำแห้งเพราะเรารุ่นเนี่ย แดงเกี้ยก็ตายยังเป็นไว้สู่ที่พี่น้องคนนั้น
สิได้รื้อปลูกไหม
ไทยแตงไทย ปลูกไปเรื่อยๆ ผมมีสายน้ำมาหดพร้อม
ปล่อยน้ำไว้นี่ให้มันซุ่ม
พี่น้องของมดแดงเราอ่ะ โอ้ค่านี่ขยายเต็มเบิดบ่นี่นะนี่เนี่ย
เต็มมาแล้ว กำลังขึ้นเนาะ
ต้นยางก็มีเดี๋ยวสิได้ออกเห็ดบ่ออกดิเห็ดเนี่ย
บ่เลย
ต้นใหญ่แล้ว คนน่ะพี่น้องป่าเราอ่ะ ป่าที่เราปลูกกันนั่นน่ะพี่น้องปลูก เนี่ยก็ปลูกเลี้ยงหอยหวานสิ
หอยหอม หอยหวานหอยหอม
เขาป่าเบิดแล้วแม่นบ่
ไล่เขาเบิดแล้วมันบ่ไหวดอกเมียย้อนบักหอย อันนี้ก็ปลูกไปเนี่ยอันต้นพริกไทยพริกไทยพริกแกง
ก็มีอีก
แม่น
เอาลองเบิ่งดู
นำเข้าไป
พี่น้องคิดพ้อมาหา
ปลูกได้สอง
มีแต่เห็ดล่ะครับไปหากับเราอยู่ในป่าบ่มีตักดอก
ว่ามันยามมันออกมื้อนี้ก็แม่นนะเพราะวันสิได้ปั๊มออกเบิดละมุนต้นไม้งำมัน
ฝนเสียงน้ำตกธรรมชาติแล้ว
เอาเข้าไปบัด
โอ้พี่เด้พี่น้องมดแดงว่าใหญ่ว่าพี่เป็นกันเบิดต้นเนี่ย ล้อมหัวไว้ดีแท้
อันตะกี้ไก่มันไหลไก่เขาไม่กินมัน
โอ้ไก่กินอีก
แม่น
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูผู้ใดมาทางนอกสิว่าของเราล่างบ่แม่นเด้อครับพุ่นน่ะเบิ่งดู มดแดงก็ยังคือเก่า
กำลังเป่งก็มี
โอ้ เรียกมาปีนึงมันเป็นจังไดนะมันคือบ่มดแดงไง
คักปานหยัง
เอ้ยสิเบิ่งติ
บ่ต้องว่าไปคุยคันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเลี้ยงอยากเอามาเลี้ยงมาไว้อยู่ไว้กินนั่นเอามาโลดเอามาเลี้ยงโลด อย่าไปหาว่ามันสิไข่หรือบ่ไข่กันเฮาเคยเอาว่าต้นใดมันไข่เอามาเลย
ต้นโอ้มันบ่ไข่เบิดทุกพันธุ์ที่มดแดงเนี่ย
บ่พันหนึ่งมันพวกเป็นตั้งแต่อันไข่ผากอย่างเดียวที่
น้อยๆนะ
แม่นเป็นอยู่ยังปีนะไข่น้อยนะพระเจ้าซื้อไปใส่เบ็ดทุกเบ็ดทุกนั่น
พี่น้องต้องสังเกตดีๆมาหน้ามาออกก่อนเดี๋ยวจะมาทำอย่าง
เอาไปมากก็เลยเอาออกแล้วซุ่มมันปล่อยมันออก
อยู่
มันบ่
ที่น้ำกันมันออกพร้อมติเนี่ย
แม่น
ในน้ำก็มีปลาอีก
แม่น <laughs> เอาปลาไปกินลูกยุงลูกยุงมันหลายคัก
หางนกยุงเลยเร็วๆอยู่พุ่น โอ้มันมักคึมๆยุงสิพอดีเลยแม่นบ่
จังมักบ่มักแล้วก็เฮ็ดไว้ให้มันแบบถาวรจังหน่อยก็น่าว่าสนอก
โอ้
ให้มัน
ย้ายมาใหม่ดีเนี่ย
แม่นใหญ่บ่ทันวางได้ใดระวังกัน หลังสงกรานต์ติ
โอ้ให้มันอยู่เป็นล่ำเป็นชั้นไปอยู่โชว์อยู่หั่นแล้ว
แม่นตัวเฮ็ดอันเตือน
มาทางหน้าสิว่าของเราเซาเลี้ยงห้างบ่
แม่น
เสียเราย้ายมาทางนี้ ขยายมาไปคนเห็นเลยบัดนี้
ปกติมันกำลัง
หาฮูใหม่อยู่หมุนลุงขว้างลุงขว้างอยู่พี่น้องพุ่น
ก็หลายแล้ว
โอ้ไข่
คันมันยามแก่ไข่เพิ่นสิขยายออกไปเบิดเลยเต็มไปเบิด
แสดงว่าเบิดหน้ามันอีกแล้ว
แม่นนี่มีแต่ไข่พวกเป็นไข่แม่
เป็นไข่
ไข่ฝากไข่นั่น
คือปีนี้ได้ไข่ใหญ่บ่เจ้าได้ไข่ฝากนั่นนี่
ได้ตัวเนาะ
เบิ่งมันกินน้ำตาลบ่พี่น้อง อาหารมดคือน้ำตาลชอบแต่ความหวานบ่ชอบความ
ที่เอาไข่ออกปีนี้ข้อยเอาแต่อยู่หั่นเด้ที่หั่งนั่นที่ว่าหายเจ้าเบิ่งนั่นน่ะอัน
อันรุ่นแรกๆกว่า
แม่น2 โลกว่าเอาบ่เบิดซ้ำเด้
โอ้ ต้นป่าเลยพี่น้อง
2 โลกว่า เลยเอาไว้เป็นแม่เป้งแล้วมันยังเลียน
โอ้มันมีแม่เป้งพร้อม
แม่ตะกี้แม่เป้งมันเต็มไปเบิดนี่กระปุกไงนี่มันออกน้ำน้ำไตเต็มไปเบิดเด้
โอ้แม่เป้งมันมีปีกพร้อมเล่นเอาไปอยู่บ่
ซุ่มบ่มีปีกซุ่มเพิ่นว่าเป็นแม่พญานบ่ไปก็อยู่ในหั่นล่ะ
โอ้ นี่เด้แม่เป้งตัวหนึงแม่
ยัง
โอ้ยังบ่เบิดฤดูแม่เป้งตัวนี้แม่
บ่แล้วมันตายบ่ทันเบิดมันบินออกบ่ได้หรือมันสิ
โอ้มันเบิดอายุมันตายมันบ่คือตัวมดแดง
บ่นั้นก็สิเป็นแม่พญาเฝ้าเฮียนให้ลูกให้หลานเพิ่นตัวนั้นเบิ่งท่า
โอ้ มันบ่ได้ผลิตไข่ใหญ่ติซั่นน่ะ
<laughs> อุ้ยบ่มันผลิตเป็นตัวสืบพันธุ์ซื่อๆดอก
พี่น้องเห็นบ่ ที่
เออตามเบิ่งนี่
เนี่ยเพิ่นว่ามาซั่นเนาะ
เออเพิ่นก็ว่าคิดว่าจังซั่นล่ะมันบ่แม่นนะ
เราเลี้ยงปีนี้เราพิจารณาอย่างคักแล้วมันบ่นะ
เอาขึ้นไปกลางคืน5 ทุ่ม 6 ทุ่ม เอาไปนอนถือว่าไปนอนเฝ้านอนเบิ่งพฤติกรรมมันจนฮอดเหมือนกันนั่นจังซี่แม่เป้งมันก็มีนั่นพูดอ่ะ
ที่โอ้พุ่นน่ะ ต้องใจเอาปานนั้นเลย
เออ
แต่ว่าหน้านี่เบิดแล้วหน้าไข่ใหญ่อะ
บ้านนี้ โต ซุ่มไข่ดอไข่บ่ดอนี่ข่อยมาสังเกตเบิ่งเนาะ ซุ่มแม่เป้งเขียวนี่มันสิไข่ดอไข่ก้อนหมู่
นั่น โอ้ไม่เป็นเขียว
โตสีเขียวๆนี่ต่อมาจึงเป็นซุ่มหัวขาวนั่น
นั่น
คือออกก้อนหมู่คือตัวนี้
พุ่นน่ะเบิ่งดูพี่น้องเรา
เพราะว่าไปเห็นมามันได้มันไข่ก้อนหมู่
เราสังเกตครับปานนั้นเด้พี่น้องไปทางใดอีกทางนั้นมีแนวโชว์บ่ เอาพี่น้องกำลังจะไปเอากบแล้วมาลี่อยู่พี่บนนั้น
มันมาจอกินหมกแดง
โอ้มันมาหาแหล่งอาหารเอาพุ่นน่ะ
มันเหนียว
ให้ปลากินเบิดเอารุ่นเนี่ย ให้กินปลานกยุงไม่กินมดแดงหู้จากแหล่งหากินเด้
ตาย มันนี่เจ้าไปหาหมูมันหาหมูเจ้า
ตาย
นี่ละหมูกับรุ่นนี่ละ
มันอยู่นี่รถยังไง
บ่มันขึ้นมาจากนี่
โอ้เลี้ยงหลายๆมันเต้นมาแต่ธรรมชาติรุ่นเนี่ย
แม่นมันต้องไต่แต่หมูนี่มีแต่กบทั้งหน่อย
พี่น้องเบิ่ง มีแต่แนวขายได้เลยพี่น้องเบิ่งของเราดูคุณเนี่ย ไว้ทำอีหยังเนี่ยผู้บุญปลูกก้อนเห็ดคุณด้วยเนี่ย
เฮ็ดกระปุก
ปลูกเห็ดคือเก่าในบ่อใหญ่นี่ก็เลี้ยงปลาผสมผสานคือเก่า ใช้แบบรวบรัดรวมเรื่องยอดเลยเด้อพี่น้องนี่ เอาไว้เลย
อันนี้ผักหวานพอแล้วจะไปปล่อยบุญน้ำหมูมัน
พี่น้องเบิ่งดูคุณเอา
มันนี่ก็มีแต่นี่เด้อเพิ่นลอยขึ้นไปถึงบุญในผักหวานก็เด้
อยู่เต็มภูสาเลย
นี่เบิด
โอ้มีแต่ปลาสองด้านผมเลยพี่น้องของเราเนี่ย เบิ่งดูเราเฮ็ดอย่างแน่ปีเนี่ยลิ้นฟ้าก็เต็มอยู่คน
บักลิ้นฟ้าก็
ปลาเลย
มันฟ้าไปมื้อเช้าก็7-8หน่วยเข้าทางของเขาอยู่
นี่ยังก็ขายได้เบิดนี่ยังน้ำยังเจ้าเนี่ย
นี่ละน้ำเฮ็ดละโงก
โอ้น้ำเชื่อเห็ดก็เฮ็ดอีก
แม่นหิวมาว่าสิลงนี่ต้นยางนี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดเอาเองพร้อม
เฮ็ดเอา
อ่านไปเอาแม่มันไม่ใส่เห็ดละโงก
ซื้อเพิ่นนั่นแหละ
ต้องลงทุนแน่จังหน่อยมันบ่คนเบิ่งพี่น้องสวนงาน
ซื้อตลาด แม่น ซื้ออะไรซื้อมา50 บาทเดี๋ยวลงสู่นี่นี่ล่ะยังอยู่30ต้นทุนเอาลงมาแล้ว
โอ้ หน่อไผ่จำศีลบ่เฮ็ดหรือปีเนี่ยมันหกแค่ล้อมไว้ดีแท้
บอก มันเฮ็ดบ่ไหว
มันเป็นหยังมันนอนหลายติ
มันเฮ็ดแล้วก็หักไปเมื่อกี้ขั้นสูบที่ผู้สูบบัดเนี่ย
ไว้
ผู้หักไปบ่สูบให้
โอ
ก็สูบอยู่
้ อัพราคาด้วย
ก็สูบอยู่แต่ว่าย่ำที่สูบมันบ่ทันออกบัดเนี่ย
ที่
ย่ำสิมา
พี่น้องดูก่อนเดี๋ยว โอ้พี่ครับเป็นทั้งพุ่นกับให้อ้อยของเพิ่นตรงเนาะ
ของเพิ่นดอกของเฮาดอก
มาพี่น้องวนมาคือเก่าละครับเอาแบบรวบรัด
อันนี้ก็ต้นผักหวานน้อยก็จอยแก่ไม้ไว้บนพื้นเหยียบย่านเคียงตัด
บ่เจาะจงนี่พี่น้องไอ้ดินแล้วแห้งก่อนเดี๋ยวสิมาเจาะจงแมงดาให้เบิ่ง ให้เขาฟังนี่มันเริ่มตัวใหญ่แล้วแม่นบ่แมงดาเจ้า
เป็นปีกแล้วใกล้แล้วได้เดือน กลัวๆแล้วล่ะ
แสดงว่ามาถึงทางอีกแล้วประสบผลสำเร็จอีกแล้วแม่นบ่ซั่นน่ะ
ก็คิดว่าอยู่ดอกเจ้าสิฮอดส่ำใดบ่ทันได้การันตีได้คักได้แน่ดอกวะ
มาไม้ไผ่น้ำเล้าได้เอาเด้พี่น้อง แต่ว่าอันเอื้องนี่เราเซาเลี้ยงเราพี่น้องมันหาพวกยากพะนะพี่น้องครับ
ยังแต่ว่าก็ยังอยู่ตัวน้อยมันยังอยู่ลูกมันยังอยู่
ลูกมันยังอยู่แต่ว่า
บ่ คันบ่เพิ่นบ่มาเอาก็สิเอาออกลงมันเข้าป่าของมันนี่ถ้าเจ้าอยากได้แมงน่ะมันอยู่นี่ดิอยู่นี่ เนี่ย เจ้ามันออกหลายเด้เจ้าบ่มันเป็นเห็ดหูหนูแม่
โอ้นี่คอนเสื้อเฮ็ดอีกทีเนี่ย
เออ
คอนไม่แค่เนี่ย
มันเป็น เห็ดอันไม้อันกระเดาอันนี้
ไม่กระเดาติเนี่ย
เออมันออกดี
โอ้เนี่ยเอาเสื้อเห็ดมาจ่อยัดไว้เนี่ย
แม่นเห็ดหูหนู
เอาเห็ดหูหนูมายัดไว้ มันจะออกปีใดแล้วบัดนี้
มันออกไปแล้วดิ
เห็ดอ่ะ
ออกไปเที่ยนึงแล้วเนี่ยปีเนี่ย
โอ้เบิดแล้วติบัดนี้
หากออกบ่มันออกบ่ทันเต็มที่หรอกมันออกก็ออก
โอ้โหประกอบกองไว้จ้ะ
มันอ อกอยู่มุมนั้น
คนพี่น้องเพิ่งบ่ดีวันฟื้นเผาทานไปแล้ว
ออกอยู่แกง <laughs>
เห็ดเด็ดเนี่ยพี่น้องดูนักเกษตรนี่ก็ได้โอ้น้อง
เออ เห็ดหูหนู ไปซื้อเสียเขามาเฮ็ดแล้วเหลียเลยเอามาลงนี่
นี่พี่น้องเราไปเรื่อยๆไปแบบวินหัวนี่ละ โอ้นี่เด้บอยอย่างแมงดาไงมัน
แม่นๆนี่แหละมึงใหญ่ให้มันลอยออกหรือเป็นปวงอยู่เนาะบัดนี้
โอ้ห่อไว้ดีป้ามาเอาผักกันนี่มาปลูกเต็มแท้นี่ก็เป็นผักหวาน ผมไปจงทางเขาหรือเจ้าเอาเนี่ยมันจังได้เลี้ยงน้ำกันอยู่น้ำกันเลยทีนี้
เอาเลยเรียกกินเอาสู้อยากกินกันก็กินรวดว่าซั่นเนาะ
แต่ว่าได้เข้าอันนี้ตัวใหญ่แล้วมันบ่
เป็นปีกแล้วซุ่มนี่
โอ้สองบ่อเนี่ย
แม่น
ผมพี่น้องบ่อขนาดใหญ่เราเลยผม
มันก็เลี้ยง จะได้เลี้ยงแบบว่า ทดลองเลี้ยงว่ายังไงรวด
ลองอยู่แต่ว่าเริ่มมีไลฟ์เราได้ประสบผลสำเร็จเลย
แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วแต่ต้องเอาเงี้ยให้อย่างเดียวแล้วก็นั่นก็เอาไปใส่เอากุ้งมาให้
อ๋อ นั่นพี่น้องเบิ่งดูผม เอาหลายบ่อเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาจอจงพี่น้องเบิ่งอีกเทีนึงให้เราเฮ็ดเป็นลำเป็นสันก่อนเนาะน่ะเนาะ
แม่นบ่ทันนั่นดอกให้
แต่บ่อนี่เราจับไปเบิ่งมันก็โตใหญ่แล้วพี่น้องใกล้สิพอกินแล้วล่ะ
กะว่าคันได้แจกพี่แจกน้องได้กินอิ่มทุกคนแสดงว่าโอเคเลยล่ะ
ส่วนพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่งานมาว่าครับ คลิปนี้เป็นนิ่นเป็นการชมซื่อๆเด้พี่น้องในก็มายามแล้วก็เลยชมไปก่อน ถ้าพี่น้องท่านผู้ชมขึ้นฮอดแล้วนะผมก็เลยมาถ่ายเบิ่ง
อันนี้เบี้ย
นี่ครับเบิ่งดูจากว่าเราเฮ็ดหยังแน่ ผู้ใดอยากได้อีหยังในสวนนี่เราขายเบิดซุอย่างคือเก่าเด้พี่น้องมีหยังพี่น้องอยากได้จังค่อย
อันนี้ กำลังเพาะ
ครับ
ดอกกระเจียว
ผู้ใดสนใจอยากมาเล่นมาเยี่ยมชมน้ำเราก็เบอร์โทรอีหยังนะเบอร์โทรเจ้าอ่ะ
โอ้คือจำบ่ได้ก็แม่นเบอร์โทรนี่ล่ะน้ำยายฮู้จักอยู่ดอก
ต้องนำหาเอาโลดพี่น้องอยู่นี่ละบ้านดองแสงคือเก่านี่ละ
<laughs> น้องเสียง
ตามหาเอาโลดหน้าโอไทยผู้โด่งดังด้านเกษตรเนี่ยนี่ครับมดแดงนี่ที่เราย้ายไปคนนี้เนี่ยพี่น้อง เอาคลิปบันชมบรรยากาศคลิปเดียวของเรานี่ล่ะเดี๋ยวสิมาอัปเดตไม่ดอกพี่น้องอื่นย้ำเห็ดออกอีกจอบมาเบิ่งเห็ดอีกอยู่ เป็นว่าค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ